ไบร์ทขออนุญาตเถอะเรื่องนี้พี่ไม่อยากจะข้ามเตือนกันเนี่ยตุ๊กตาเดอะไวท์เนี่ย
เป็นโรค
โรคอึเต็มท้องคืออะไรอ่ะ
คือชื่อโรคขี้เต็มท้องนี่คือชื่อโรคเลยนะคะขี้เต็มท้องคือเธอบอกว่าเธอมีอาการเหมือนกับเวียนหัวคลื่นไส้ตลอดเวลาหายใจติดขัดแน่นท้องกินข้าวได้น้อยเรอก็เปรี้ยวตดก็มีอะไรออกมาด้วยลมในท้องมันเยอะมาก
นี่เธอกล้ามากที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ออกมานะ
เธอบอกเธออยากให้เป็นอุทาหรณ์สรุปแล้วเนี่ยพอไปเอ็กซเรย์ดูที่คุณผู้ชมเห็นสีขาวๆในฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะมันคืออุจจาระที่อยู่เต็มท้องนะคะ สรุปแล้วเธอบอกว่าเธอเป็นโรคนี้คุณหมอบอกซึ่งไม่ได้เกิดจากการที่เธอท้องผูกเธอถ่ายปกติแต่มันมีประเด็นตรงที่ว่าชอบอั้นอุจจาระพออั้นเอาไว้เนี่ยแทนที่เวลามันจะออก 100% มันออกไม่หมดมันอาจจะออกมาสัก 30% หรือ 50%
ก็เลยเป็นโรคนี้
ที่เหลือมันก็จะค้างอยู่สะสมเรื่อยๆมันก็เต็มท้องไปหมดเลย
ถึงจะถ่ายเป็นประจำก็ยังสะสมอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้อันตรายนะ
ใช่มีเสียงคุณตุ๊กตาเล่านะคะ
มันจะมีอาการเหมือนแบบเหมือนเราเวียนหัวมากๆ แล้วก็คลื่นไส้ แล้วก็อาเจียนทุกวันก็กินยาลดกรดก็ไม่ดีขึ้นหมอเนี่ยบอกสาเหตุหลักๆเลย ซึ่งตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากคุณหมอบอกก็คือเป็นอุจจาระที่แบบเหมือนที่มันคั่งอยู่ในช่องท้องจำนวนมากตกใจ
ทางแก้ต้องทำยังไงน้องไบร์ท
กินน้ำเยอะๆค่ะนี่คือคำแนะนำของคุณหมอนะคะลิตรครึ่งถึง2ลิตรต่อวันแล้วกินอาหารที่มีไฟเบอร์และพยายามฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลามีท่าด้วยจริงๆคุณหมอบอกท่านั่งมุม35องศา
หมายถึงยังไง
เหมือนนั่งยอง
ให้เอนไปข้างหน้าเหรอ
ๆอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
35 องศา
ค่ะ
อย่านั่งอย่างนี้
ค่ะ
อย่านั่งเล่นมือถือ
ใช่
ให้นั่งอย่างนี้
ใช่จะช่วยให้ลำไส้เนี่ยมันเปิดตรงแล้วออกได้มากขึ้น